มื้อนี้ทรูทั่วไทยมาเที่ยวอีสานแล้วเด้อพี่น้อง
พี่วันนี้เรามาที่ไหนครับ
ขอนแก่นครับ
พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณ
ศูนย์ร่วมผ้าไหม
สัญญาณสิ่งถึงใจ
True5G ลื่นไหลทั่วเมือง
พร้อมเช็ค speed สัญญาณลื่นไหล
เล่นเน็ตเต็ม speed ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับ เช็คให้ชัวร์ให้ทั่วทุกพื้นที่
ให้ชาวอีสานใส่เดินเด้อครับ เช็ค เช็ค เช็ค
ท้าเลยว่าเล่นลื่นจริงไหม
มือแท้แหลกมวนดีครับ เช็ค
ยืนยันแล้วว่าเน็ตเต็มเล่นไม่แหลกแรงไม่กระตุก เราจัดซิมใหม่เข้าแอปก็ลื่นเล่นได้ไม่มีเบื่อ ตอกย้ำผู้ให้บริการเครือข่ายที่ดีที่สุดในไทย
ทรูทั่วไทย ทั่วไทยทั่วถึงทุกคน เช็ค